สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องเฮือกสุดท้ายของชีวิตตอนที่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผ้าที่เศร้าหมอง มีมลทินจับ ช่างย้อมนำเอาผ้าผืนนั้น ใส่ลงในน้ำย้อมใดๆ คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสีเขาย้อมไม่ดี มีสีมัวหมอง เพราะผ้าเป็นของไม่บริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น ผ้าที่บริสุทธิ์สะอาด ช่างย้อม พึงนำเอาผ้านั้นใส่ลงในน้ำย้อมใดๆ คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสีที่เขาย้อมดี มีสีสด ข้อนั้นเพราะผ้าเป็นของบริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น พระรัตนตรัยเป็นสรณะอันเกษม เราเกิดมาภพชาตินี้ ได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพระรัตนตรัย และยังรู้วิธีปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย นับว่าเป็นผู้มีโชคอย่างมหาศาล โชคดีนี้จะเป็นของเราและติดตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติ ต่อเมื่อเราได้ปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริง และเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกๆคน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันโดยเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ หากได้ลงมือปฏิบัติอย่างถูกวิธี ก็สามารถจะเข้าถึงพระธรรมกาย มีวาระพระบาลีที่ปรากฏใน มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผ้าที่หมองมีมลทินจับ ช่างย้อมนำเอาผ้าผืนนั้นใส่ลงน้ำย้อมใดๆ คือสีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นจึงเป็นของที่มีสี ที่เขาย้อมไม่ดี มีสีมัวหมอง เพราะผ้าเป็นของไม่บริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น ผ้าที่บริสุทธิ์สะอาด ช่างย้อมพึงนำผ้าผืนนั้นใส่ลงในน้ำย้อมใดๆ คือ สีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสี ที่เขาย้อมดี มีสีสด ข้อนั้นเพราะผ้าเป็นของบริสุทธิ์ฉันใด เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น จิตของมนุษย์นี่แปลกทีเดียว สามารถฝึกให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ได้ และพัฒนาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆได้ จิตดวงนี้จะเศร้าหมองหรือผ่องใส ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ถ้าหากเกิดมาไม่เคยสั่งสมบุญกุศล ไม่เคยนั่งสมาธิกลั่นใจให้ใส แถมยังทำบาปอกุศลเป็นอาจิณ ใจก็หมองไม่ผ่องใส เมื่อใจหมองก็ต้องไปสู่ทุคติ ตามพุทธพจน์ที่จะได้ยกขึ้นมากล่าวข้างต้น แต่ถ้าหากผ่องใส ก็ไปสู่สุคติ นี่เป็นกฎแห่งการกระทำที่เราต้องทำความเข้าใจกันให้ดี ชีวิตของเราจะได้ไม่ผิดพลาด เป็นกลสากลไม่เลือกปฏิบัติกับเฉพาะชาติใดชาติหนึ่ง แต่มีผลบังคับสรรพสัตว์ทั้งหมดในภพสาม คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่เข้าใจคือ เมื่อคนใกล้ตาย โดยทั่วไปจะมีอารมณ์สามอย่างเกิดขึ้น ปรากฏเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิต ที่จะชักนำไปบังเกิดในภพภูมิต่างๆ อารมณ์ประการหนึ่งประแรกเรียกว่า กามารมณ์ เป็นอารมณ์ของกรรมที่ตนเคยกระทำเอาไว้ จึงจะมาปรากฏให้เห็น ขณะกำลังใกล้ตาย เช่น ถ้าตนเคยฆ่าคน ภาพที่ตนเองเคยฆ่าคน ก็จะมาปรากฏ เคยทะเลาะเบาะแว้งด่าว่าพ่อแม่ หรือคนติดเหล้าดื่มสุราเมรัยเป็นประจำ เคยทำอทินนาทาน ลักขโมยปล้นจี้คนอื่น เคยประพฤติผิดคิดในกามนอกใจสามีภรรยา ภาพเหล่านี้ก็จะมาปรากฏให้เห็นชัดเจน เหมือนที่ตัวได้ทำเอาไว้ไม่ผิดเพี้ยน แล้วจิตก็จะยึดเอาภาพเหล่านั้นเป็นอารมณ์ กรรมอารมณ์นั้นจะมีผลต่อสภาพใจที่จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ถ้าไปทุคติภูมิ ก็จะไปบังเกิดในนรก เกิดเป็นเปรตอสุรกาย หรือเข้าสู่ครรภ์ของสัตว์เดรัจฉาน หากตนเคยทำกุศลกรรมไว้ ในขณะก่อนสิ้นลม ก็จะปรากฏเป็นมโนภาพที่ดีๆ ให้เห็นอย่างชัดเจนเหมือนกัน เช่น ตนเคยบริจาคทาน เคยทำบุญเลี้ยงพระ ถวายสังฆทานเป็นประจำ เคยสร้างศาลา ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า เคยรักษาศีล แล้วจะเห็นเป็นภาพของตัวเองกำลังกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างแจ่มชัด เมื่อเห็นแล้วก็จะทำให้ใจชุ่มชื่นเบิกบานผ่องใส ครั้นแต่กายทำลายขันธ์ลงไป อารมณ์อันดีงามนั้น จะน้อมนำไปในสุคติกรรมอารมณ์เหล่านั้น จะปรากฏให้เห็นเฉพาะคนใกล้ตายเท่านั้น แต่ถ้ากรรมอารมณ์นี้ไม่ปรากฏให้คนใกล้ตายเห็น จะปรากฏอารมณ์อีกอย่างหนึ่งคือ กรรมนิมิตตามอารมณ์ ได้แก่ภาพของตนเองและอุปกรณ์ของการกระทำในอดีตมาปรากฏให้เห็น เพราะตามธรรมดาในการประกอบกรรมทุกชนิด ส่วนมากจะมีอุปกรณ์เครื่องมือ เช่น กระทำปาณาปฏิบาต ฆ่าสัตว์ ฆ่าคน ก็ต้องมีดาบ มีด ฟืน เป็นต้น เป็นเครื่องมือ หรือจะทำบุญทำทาน ก็ต้องมีไทยธรรมเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ เป็นต้น อุปกรณ์เหล่านี้จะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิตในขณะที่จิตใกล้จะดับ ซึ่งจะมองเห็นภาพชัดเจนแจ่มใส สุดแต่ว่าใครจะเคยทำชั่วหรือทำความดีด้วยสิ่งใด ภาพนิมิตเหล่านั้นก็จะปรากฏให้เห็น ให้ระลึกได้ชัดเจน เมื่อจิตยึดหน่วงไว้เป็นอารมณ์ ภาพเหล่านั้นก็จะมีผลต่อความหมองกับความใสของใจ ถ้าคนนั้นเคยทำบุญใดไว้ ภาพของการทำบุญและอุปกรณ์ในการทำความดีก็จะเกิดขึ้น ปรากฏขึ้นมาให้เห็นแจ่มชัด เช่น เห็นผ้าไตรจีวร เห็นเครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียน ที่เคยทำการสักการะบูชา การเห็นขบวนแห่ริ้วขบวนในการทำกิจบุญต่างๆ เห็นโบสถ์วิหารที่เคยสร้างเอาไว้ ถ้าไม่ได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนา แต่ไปทำนอกบุญญาเขต เช่น สร้างโรงพยาบาลก็เห็นโรงพยาบาล หรือการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ที่ตัวเองมีใจเป็นบุญกุศลได้เคยทำไว้ จิตก็จะยึดเหนี่ยวเอาภาพกรรมนิมิตตปารมณ์ปรากฏชัดนั้นเป็นอารมณ์ พอดับชีพลงก็ตรงไปอุบัติในสุคติภูมิ หากกรรมนิมิตตามอารมณ์นี้ไม่ปรากฏ อารมณ์อีกอย่างหนึ่งก็ปรากฏคือคตินิมิตตารมณ์ได้แก่นิมิตต่างๆที่บ่งบอกถึงคติที่ตนจะต้องไปเกิด ปรากฏให้เห็นเด่นชัดในทางมโนทวาร บางทีก็เห็นภาพที่ตนไม่เคยเห็น ไม่เคยไปมาก่อน แต่บางทีก็เป็นภาพที่ตนเคยเห็นครั้งที่เป็นมนุษย์ เช่น ภาพสัตว์หรือมนุษย์เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เราสามารถรู้ได้เห็นได้ก่อนตาย แต่ต้องอาศัยธรรมจักขุ และญาณทัศนะของธรรมกาย ไปตรวจดูบุพกรรม และคติที่ไปว่าสถานที่เราจะไปบังเกิดใหม่นั้นอยู่ที่ไหน ส่วนใหญ่เราไม่อาจรู้ได้ว่าชีวิตหลังความตาย ตายแล้วจะไปไหน ยกเว้นคนที่เห็นคตินิมิตารมณ์ เช่น ถ้าต้องไปเกิดในมหานรกก่อนขาดใจ เห็นเป็นเปลวไฟร้อนระอุ เห็นนายนิรยาบาลรูปร่างน่ากลัว ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถือเครื่องทัณฑ์ทรมาน เช่น มีด ค้อนเหล็ก หรือถือหอกเหล็กโตเท่าลำตาล หรือเข้ามาฉุดกระชากลากตัวไป บางทีก็เห็นอีกาปากเหล็กโฉบมาจิกตัวคนใกล้ตาย เมื่อเห็นภาพอย่างนี้ ย่อมสะดุ้งกลัวตัวสั่นทีเดียว ถ้าส่งเสียงได้ในขณะนั้น ก็จะร้องโวยวายให้คนรอบข้างช่วย แต่ก็ไม่มีใครเห็นภาพนั้น จึงไม่รู้จะช่วยอย่างไร นับว่าเป็นคนเจ็บใกล้ตายที่น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก คตินิมิตอย่างนี้ชื่อว่าบุคคลนั้นต้องไปตกนรกแน่นอน หากผู้ตายต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย จะเห็นคตินิมิตเป็นหุบเขา หรือถ้ำมืดมิด บางทีก็มีอาการหิวอยากกินข้าว รู้สึกหิวโหย และกระหายน้ำเป็นกำลัง บางครั้งก็เห็นเป็นน้ำเลือดน้ำหนองน่ารังเกียจ บางทีก็เห็นเปรตมีร่างกายใหญ่โตน่าเกลียดน่ากลัว เนื้อตัวสกปรกเลอะเทอะ เปื้อนไปด้วยน้ำเหลืองน้ำหนอง ภาพดังกล่าวนี้มาปรากฏในมโนทวารให้เห็นชัดเจนแจ่มใส คตินิมิตนี้ชี้ให้รู้ว่าบุคคลนั้นจะต้องไปเกิดเป็นเปรต หรือไปเป็นอสุรกายแน่นอน ถ้าจะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาในสวรรค์ ก็จะเห็นคตินิมิตเป็นทิพยวิมาน เห็นปราสาทราชวังอันสวยสดงดงาม ซึ่งไม่มีในเมืองมนุษย์ บางทีก็เห็นเป็นเทพบุตรเทพธิดา ชาวสวรรค์ กำลังพากันขับร้องฟ้อนรำ ยิ้มแย้มแจ่มใส ประดับกายด้วยอาภรณ์อันประณีตสวยงาม อารมณ์เหล่านี้มาปรากฏเป็นภาพให้เห็นชัดเจนทางมโนทวาร ทำให้คนใกล้ตายมีจิตยินดีเพลิดเพลิน บางทีก็เห็นราชรถมารับ เกิดความโสมนัสยินดี มีใจผ่องใส ถ้าสังเกตดูใบหน้าของคนใกล้ตาย จะปรากฏรอยยิ้ม และยิ้มสุดท้ายที่งดงาม จากไปด้วยอาการสงบ ไปสู่สุคติภพอย่างแน่นอน บางคนมีนิมิตมาปรากฏหลายอย่าง เพราะเคยทำทั้งบุญและบาป บุญก็ทำ กรรมก็สร้าง วัดก็เข้า เหล้าก็กิน ทำดีทำชั่ว สลับกันไปตามประสาคนมีกิเลส ถึงคราวตาย บางทีก็ให้เห็นเป็นนิมิตปรากฏหลายอย่าง ทั้งนิมิตข้างฝ่ายทุคติ และฝ่ายสุคติ เมื่อเป็นเช่นนี้ นิมิตที่ปรากฏทีหลัง จะมีกำลังกว่า จิตของผู้ที่ตายจะยึดเหนี่ยวเอาเป็นอารมณ์ และก็ดูดเอากายมนุษย์ละเอียดไป สู่สุคติภพหรือทุคติภพก็ได้ เพราะฉะนั้นเฮือกสุดท้ายของชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่ที่ใจหมองกับใสนี่แหละ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้ จึงได้ตอกย้ำให้หมั่นสั่งสมบุญให้มากๆ และทำใจให้ใสๆ ใจผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติย่อมเป็นที่ไป ไม่อยากให้ใครพลัดไปตกในอบายภูมิ อยากให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์กันทุกคน ดังนั้นให้ทุกคนตั้งใจสั่งสมบุญและนั่งธรรมะทุกวัน จนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายภายในกันทุกคน ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ